ค่ะคุณเจษฎาคุณวิภาพรคะตอนนี้นะคะที่อำเภอปักธงชัยค่ะก็มีฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้นะคะทำให้ชาวบ้านค่ะที่อาศัยอยู่ตามที่ลุ่มติดลำพระเพลิงยังต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าตอนนี้เขื่อนลำพระเพลิงนั้นมีปริมาณน้ำเกินระดับกักเก็บแล้วก็น้ำนั้นก็ล้นนะคะช่องระบายน้ำฉุกเฉินแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีบ้านเรือนประชาชนรวมถึงรีสอร์ทนะคะที่อยู่ท้ายเขื่อนถูกน้ำเอ่อล้นไหลเข้าท่วมแล้วค่ะ เจ้าของรีสอร์ทนะคะในตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาพาทีมข่าวสำรวจความเสียหายภายในห้องพักที่ถูกน้ำจากลำพระเพลิงเอ่อล้นไหลเข้าท่วมเมื่อช่วงตี 3ที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้นะคะซึ่งขณะที่น้ำไหลเข้าพักนะเข้าท่วมนะคะก็มีแขกนั้นพักอยู่ภายในห้องจึงต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือและขนย้ายทรัพย์สินค่ะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะอยู่ในที่ลุ่มท้ายเขื่อนลำพระเพลิงทำให้เสี่ยงถูกน้ำท่วมเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะมีเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนเรื่องระดับน้ำเขื่อนลำพระเพลิงที่เกินระดับกักเก็บและล้นช่องระบายน้ำฉุกเฉินหรือสปริลเวย์แต่เชื่อว่าเขื่อนจะสามารถรับน้ำได้นะคะจึงยังไม่ขนย้ายทรัพย์สินซึ่งตอนนี้นะคะมีรีสอร์ทถูกน้ำท่วม4หลังจากทั้งหมด10หลังและต้องปิดให้บริการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลายค่ะ
เขาออกสื่อแจ้งเตือนนะแต่ทีนี้ว่า มันมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันซืนใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ว่ามันยุบไป แสดงว่าเขาเอาน้ำอยู่ใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าที่ว่าเขาเอาอยู่เพราะว่าหนึ่งเขาปิดน้ำ คลองส่งน้ำเขาก็ปิดตรงนี้เขาก็ปิดใช่ไหมฮะน้ำมันแห้งไปแล้ว แล้วมันกลับมาใหม่เมื่อคืนนี้ใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้ ก็เราก็คิดว่าเขาเอาอยู่แล้วแต่ทีนี้มันไม่อยู่ดิ น้ำมันมามาก ก็เลย น้ำมันล้นสปินเวย์มาไหม
ส่วนชาวบ้านวังตะเคียนตำบลตะขบนะคะก็เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำจากเขื่อนลำพระเพลิงที่ไหลผ่านชุมชนระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรไร่ข้าวโพดสวนละมุดและนาข้าวของชาวบ้านได้รับความเสียหายชาวบ้านบอกว่าน้ำปีนี้นะคะมากเกือบเท่ากับน้ำท่วมเมื่อปี 53 แต่ยังไม่ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนนะคะเพราะว่าที่ตั้งหมู่บ้านอยู่บนที่สูงแต่พืชผลทางการเกษตรนั้นได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดค่ะ
เมื่อวานตอนเย็นมันมีร่องนิดเดียวนี่มันขึ้นมาสูง
แล้วตอนนี้น้ำมันเริ่มท่วมตรงไหนแล้วบ้างคะ
ท่วมฝั่งนู้น ก็ฝั่งทางนู้นจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงนู้นป่าข้าวโพด
ตอนนี้ท่วมพวก
พืชผล
พืชผล
ค่ะ
ทางการเกษตร
ทางการเกษตร
มีอะไรบ้างคะไปหมดเลยเหรอคะ
ไปหมดเลยป่าพักชีพักอะไรไปหมดทั้งสิ้น
ขณะที่ตอนนี้นะคะผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิงได้ออกประกาศแจ้งเตือนชาวบ้าน7ตำบลในอำเภอปักธงชัยคือตำบลลำนางแก้วตำบลตะขบตำบลสุขเกษมตำบลงิ้วตำบลดอนตำบลเมืองปักรวมถึง3ตำบลในอำเภอโชคชัยคือตำบลท่าลาดขาวตำบลพระพราและตำบลกระโทกนะคะซึ่งอยู่ติดลำพระเพลิงให้เก็บสิ่งของไว้บนที่สูงเพราะขณะนี้นะคะเขื่อนลำพระเพลิงมีปริมาณน้ำเกินระดับกักเก็บและน้ำไหลผ่านช่องระบายน้ำล้นลงสู่คลองธรรมชาติจำนวนมากนะคะทำให้เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันค่ะ ค่ะขณะที่ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะที่อยู่บริเวณท้ายเขื่อนลำพระเพลิงนะคะในตำบลตะขบนะคะอำเภอปักธงชัยรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะตั้งอยู่ติดกับลำพระเพลิงนะคะน้ำได้ไหลทะลักเข้ามาท่วมในตัวรีสอร์ทตั้งแต่เมื่อตี 3ที่ผ่านมาและน้ำก็ยังคงเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งหากเกิดน้ำท่วมพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่แรกๆนะคะที่จะรับน้ำจากเขื่อนลำพระเพลิงซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทางผอ.โครงการบำรุงรักษาลำพระเพลิงก็บอกว่ามีน้ำไหลเข้าเขื่อนถึง 11 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งทางเขื่อนนั้นระบายน้ำออกจากเขื่อนประมาณ 8 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะแล้วก็ชะลอน้ำไว้ประมาณ 2 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะเพื่อที่จะลดผลกระทบกับน้ำท่วมนะคะที่จะเกิดขึ้นบริเวณท้ายเขื่อนค่ะคุณวิภาพรคุณเจษฎาคะ